ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ PEA เตือนระวังกลุ่มมิจฉาชีพ ส่งอีเมลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ขอเรียนให้ทราบว่า PEA ไม่มีการส่งอีเมลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคล จึงขอแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างส่งอีเมลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลดังกล่าว สำหรับช่องทางของ PEA ที่ถูกต้องมีดังนี้ 1. เว็บไซต์ www.p.company.th 2. Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA 3. X @PEA_Thailand 4. Line @PEA Thailand หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ โทร 1129 PEA Contact Center ได้ตลอด 24 ชั่วโมง